สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะแล้วก็อ่าผมก็พี่แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุน นี่เป็นไฟ Final Call เนาะก็คืออ่า รุ่นอ่ารับสมัครนักเรียนรุ่นหกเนาะอออนไลน์รุ่นหกก็อ่า ก็ Final Call รอบสุดท้ายเนาะก็คืออ่ารับสมัครจนถึงสิ้นเดือนนี้เนาะจนถึงสิ้นเดือนวันที่สามสิบเอ็ด อ่ากรกฎาคมก็ใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่ออ่าทางไลน์ไลน์ผมเนาะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ผมได้เนาะก็ หลักๆแล้วเนาะก็ในในในการสอน หรือไลฟ์ไลฟ์แผนการเทรดเนาะก็จะไลฟ์ช่วงประมาณห้าโมงเย็นเนาะห้าโมง ห้าโมงถึงห้าโมงสิบห้าโดยประมาณใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีเนาะหลักๆแล้วก็ จะไลฟ์แผนทองคำเนาะไลฟ์แผนทองคำแล้วก็ ไลฟ์แผนของ เซ็ต ห้าสิบ Futures อ่ะแล้วก็ทำการบ้านหุ้นวันละห้าตัวเนาะอ่าทุกๆเย็นเนาะทุกๆเย็นแล้วก็ส่วนรอบกลางวันเนี่ยก็คือคนอ่าสำหรับคนที่เป็นนักเรียนแล้วก็คนที่เปิดพอร์ตเนาะผมก็จะมีแผนการเทรดอ่าระหว่างวันให้เนาะก็อ่าทั้งทั้งตัว เซ็ต ห้าสิบ Futures เนาะอ่าแล้วก็แผน ที เฟกซ์ เนาะแล้วก็แผนทองคำก็ให้เป็นรอบกลางวันให้ทุกๆวันเนาะก็ถ้าอยู่ถ้าถ้าคือสะดวกว่างหน้างานก็ผมก็จะแชร์มุมมองให้อ่าสำหรับคนที่อ่าไม่ไม่ได้ไม่ได้เรียนเนาะไม่ได้เรียนก็ไปสามารถที่จะเปิดพอร์ตตามลิงก์ข้างใต้ใต้ อ่าคลิปแต่ของทางช่องได้เนาะของผมเนาะ อ่าตามในช่อง YouTube ตามผมลงทุนส่วนเนื้อหาเนาะเนื้อหาก็ใครสนใจก็สามารถที่จะเรียนได้เนื้อหาเนื้อหาหลักๆก็จะมีอยู่สี่เนื้อหาเนาะก็จะเป็นอ่า Advanced Elliott Wave เนาะโดยใช้กราฟของ เซ็ต ห้าสิบ Futures ในการเป็น Case Study แล้วก็อ่าการทำกำไรทองคำเนาะก็คือใช้เทคนิคทองคำเนาะใช้ใช้กราฟเทคนิคก็จะมีหัวขาขึ้นหัวขาลงรอบ Sto รอบ อาร์ เอส ไอ อะไรพวกนี้อ่ะแล้วก็ Trick of the Trade ก็จะมีข้อสังเกตอะไรต่างๆเนาะอ่า ว่าเอ้ยดูยังไงว่ากราฟจะลงดูยังไงว่ากราฟจะขึ้นแล้วก็มี trade setup ฝั่งฝั่งฝั่งซื้อแล้วก็ฝั่งขายแล้วก็เนื้อหา ล่าสุดเนาะก็เป็น candlestick เนาะก็จะเป็นการอ่านจิตวิทยาแท่งเทียนเนาะแล้วก็การทำ trade setup จากจากแท่งเทียนเนาะทั้ง เนื้อหานี้สำคัญเนาะสำคัญมากๆอ่ะก็ แนะนำก็ควบคู่กับเทคนิคทองคำไปเลยก็เนื้อหาทั้งหมดก็จะเรียนผ่าน ห้องเนื้อหาเนาะเป็น Facebook กลุ่มปิดที่ผมทำคลิปวิดีโอบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วพี่ๆก็สามารถที่จะเข้าไปฟังได้เลย ส่วนไลฟ์แผนการเทรดก็จะเป็นการเอาเนื้อหาทั้งหมดนี่แหละมามาวางแผนการเทรดระหว่าง ระหว่างวันกันประมาณนี้เนาะ อ่ะก็อ่ะ Final Call เนาะสุดท้ายสุดท้ายจนถึงสิ้นสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ก็อ่ะเข้าเข้ามาได้กันเข้าเข้ามาได้กันเลยแล้วก็ไลฟ์ก็เริ่มกันแล้วเนาะแล้วก็สิ้นสุดอ่ารุ่นนี้รุ่นรุ่นหกเนาะก็ประมาณสิ้นเดือนตุลาคมครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูแผนอ่าทองคำที่ได้ทำไว้ให้ดูเนาะ ดีกรีก้อนนี้มันเริ่มใหญ่กว่าก้อนนี้แล้วเห็นไหม
อืม ใช่
มันเริ่มใหญ่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นการเก็บของประมาณแบบนี้เนี่ย
ใช่
คือ
อืม
ลองลองเปลี่ยนสมมุติฐานได้เลย แสดงว่าชุดคลื่น แสดงว่าก้อนนี้ กับก้อนนี้มันคนละชุดคลื่นกันแล้ว คนละ cycle กันแล้ว
อืม
แสดงว่าเป็นคนละ cycle กันแล้ว
อืม
ตรงนี้คือมองเป็นอะไรฮะหนึ่ง cycle แล้วก็ตรงเนี้ยมองเป็นอีกหนึ่ง cycle ถ้าตรงนี้เป็นการย่อ A ตรงนี้ย่อ B อ่าเด้งอันนี้เด้ง A ย่อ B แสดงว่าเรากำลังจะเจอกับการ เด้ง C
เด้งสี่
ใช่ แสดงว่าเรากำลังจะเจอกับการเด้ง C เพราะฉะนั้นอ่าเราเราวางสมมติฐานก่อนว่า เฮ้ย ถ้ามันจะลง ถ้ามันจะลง ตอนนี้ key bullish เนี่ยเพียบเลย เห็นไหม key bullish อยู่ตรงไหนบ้าง key bullish อยู่ตรงนี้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  ถ้าหลุดตรงนี้ โอเค ตามได้ เข้าใจไหม
อืม
อ่าถ้าหลุดตรงเนี้ยตามได้ แต่ถ้าไม่หลุดโอกาสขึ้นแน่งสูงกว่า
ใช่ดิสี่แนวอ่ะสี่ลับอ่ะ
อ่า อ่า โอกาสขึ้น โอกาสขึ้นมากกว่า ก็คือมองว่ามองว่า cycle ตรงนี้มันจะกลายเป็นการเก็บของทันที เพราะนั้นเราเดี๋ยวลองมาดู
อืม
point of control ชุดนี้เนาะ ตั้งแต่มีการ break out ขึ้นมาโซนตรงนี้ แล้วก็ยังไม่หลุดเลยเห็นไหมตรงนี้นะ อ่ะดูโซน point of control ของเขาว่า เฮ้ย ตรงนี้ point of control อยู่เท่าไหร่ เนี่ย point of control อยู่ตรงนี้
น่ะ แม่งอยู่ข้างล่างนี่หว่ามันขึ้นแล้วอาจารย์อย่างเงี้ย
อยู่หนึ่งเจ็ด เนี่ย point of control อยู่หนึ่งเจ็ดแล้วก็หน้าตอนนี้คือตรงตรงนี้ตรงนี้ก็คืออยู่โซนตรงนี้
เออ
คือรอแม่งรอคืออะไรฮะ รอเบรก ส่วนตัวมองว่ารอเบรก
รออีตรงเนี้ย
ใช่มัน
<laughs> เออใช่จริงๆด้วย
เออ คือมันรอเบรกอ่าส่วนตัวมองว่ามันรอเบรก ทีนี้ อ่าโอเค เราเห็น
และ
เราเห็น เราเห็น point เราเห็น
เนี่ย
point of control ชุดนี้แล้ว เราเห็น point of control ชุดนี้แล้ว อยู่ที่ประมาณหนึ่งเจ็ด
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะวางสมมติฐานเลยว่า นี่ จุดเริ่มต้นของ cycle นี้ ผมมองตรงนี้ ผมมองตรงนี้นะ เราจะเห็นแท่งเทียนกลับตัวโซนตรงนี้คืออะไรฮะ bullish engulfing เห็นไหม เราจะใช้ครึ่งหนึ่ง
เห็น
เราจะใช้ครึ่งหนึ่งของแท่งนี้ วางเป็น trade setup อ่า นี่ ตรงนี้ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดก็คือ
ตรงนี้แหละ
ก็คือตรงอะไรฮะ ตรง ตรงป๊อกกันแหละ ตรงป๊อก
อืม
อ่ะ แล้วก็วางโซนล่างก็คือโซนที่อะไรฮะ ที่เป็น body ของมัน นี่ เนี่ย เราจะใช้ เราจะใช้ เราจะใช้ตรงนี้ นี่แหละ ตรงนี้เป็นอะไรฮะ เป็นแนว buy เป็นแนว buy
ครับ
อ่า ถ้าหลุด ถามว่าหลุดเท่าไหร่ หลุดแค่หนึ่งสี่ก็พอ หลุด หลุด หรือว่าหลุด หลุด
หนึ่งสี่ก็เพนแล้ว
อ่าหลุดหนึ่งสี่ หลุดหนึ่งสี่ก็เพ่นก่อน เพราะว่าอะไรฮะ เดี๋ยว คำว่าหลุดนี่คือต้องปิดเต็มแท่งนะ
ไปศูนย์เก้า
คำว่าหลุดนี่คือต้องปิดเต็มแท่งนะ เป้าลงมันจะมันจะมาที่แถวแถวศูนย์เก้าตรงนี้
โอ้ยสี่เหรียญเองอาจารย์สู้ได้ไหมอ่ะ
ห้าเหรียญ เออ สู้ได้ สู้ได้ ห้าเหรียญสู้ได้
เออไปสัตไปสัเออไปเก็บตรงนั้นอีกไหม
อ่า เพราะว่า เพราะมองว่ามองว่าถ้าลงมาปุ๊บแถวแถวศูนย์เก้าเนี่ย มันจะเด้งอีกชุดหนึ่งถูกไหม
ครับ
ศูนย์เก้ามันจะมีการเด้งอีกชุดหนึ่งจากเป้าการลงของอะไรฮะ cycle ใหญ่ตรงตรง
ใช่
ตรงหัวขาลงชุดนี้
หัวขาลงของมัน
อ่า อ่า ส่วนหัวขาลงอีกชุดหนึ่งก็คือตรงนี้ นี่นะ นี่คือตบหลุดแล้วนะ แล้วก็ตรงนี้ยังไม่เบรกนะ
อืม
ถ้ามันลงมาต่อเนื่องตรงนี้เนี่ย มันจะกลายเป็น คือมองมองเป็นชุดนี้จะกลายเป็นอะไรฮะ เป็น A B C X แล้วก็ A B แล้วก็ลงมาขา C
นี่นี่ใช่ใช่นี่เรามองนี้นะ
อ่าลงมา ลงลงลงมาประมาณนี้ได้เลย แล้วก็มองว่าถ้าลงมาแถวๆโซนนี้ก็คือลงเป็นขาสุดท้าย คือถ้าหลุด คือถ้ามองหลุดหนึ่งสี่ปุ๊บอาจจะอะไรฮะ อาจจะเอ๊ะตามลงมาก่อนสักไม้หนึ่งก็ได้ ตาม sell นะ ตาม sell ลงมาฟืดมาตรงนี้ก็โอเค
เนาะ
buy ขึ้นไป
บล็อกไปก่อนเออถ้าระบายมา
อ่าบล็อกไปก่อนอ่า buy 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 ขึ้นไปก่อน อ่า อย่างน้อยก็ เอ่อ คือถ้าติดไม้ ถ้าติด sell ตรงนี้ แล้วก็ติด buy ตรงนี้ยังไงก็ออก คือไม่ใช่ออกได้ คือตรงนี้มันเป็นการบล็อกกำไร เป็นการ hedge ก็คือเป็นการเก็บเก็บกำไร ล็อกล็อกกำไรห้าห้าเหรียญแถวๆโซนตรงนี้โดยประมาณเนาะ อ่า ส่วน
แซะ
ส่วนเป้าลงที่ไกล
อืม
เป้าลงไกลเลย มันจะมีโซน cluster กันของราคาอยู่ ก็จะมีเป้าลงตรงนี้ชุดนี้
หกเก้าสองว่ะเก้าหก
เก้าสองอ่า เก้าสอง เก้าหก โดยประมาณ
เออเราจำได้หมดแล้วเนี่ย
มัน คือมันวิ่ง มันวิ่งอยู่แค่นี้ไง สองวันเนี่ย เท่ากับว่าแผนแผนมันก็เลยยังยังกลายเป็นแผนเดิม
ใช่สองวัน
โดยที่แผนเป้าลงที่ไกลที่สุดของมันก็คือเท่าไหร่ฮะ เก้าสาม โซนนี้
ครับ
นี่ เก้าสาม คือยังไงมาตรงนี้นะ มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ <laughs> แล้วก็ไปนอนวัด
ไปนอนวัดอาจารย์เดี๋ยวขอก๊อปอีก
โอ้โห
ก๊อปได้ทุกวันทุกวี่แม่งเหมือนเดิม
เออ อ่า เดี๋ยว อ่ะ นี่ เดี๋ยวผมทำเส้นก่อน
หนึ่งหกอะไรนะเออขอก๊อปหน่อยอาจารย์เออทำเส้นให้มันสวยๆเออเออนั่นแหละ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 
อ่า นี่
หนึ่งหกเก้าสองเก้าสาม
ก๊อป
ใช่ หนึ่งหกเก้าสองเก้าสาม
ขายบ้านเอื้อม
ไม่มีบ้านจะขายแล้ว
<laughs> ไม่ ไม่เชิง ไม่เชิง
ขายไปหมดแล้ว
ไม่เชิงขายบ้านพี่ เป็นอะไรนะ อาจจะไม้ใหญ่หน่อย เออ ถ้าแบบปกติ ถ้าแบบปกติ ศูนย์จุด อ่า เหมือน เหมือนถ้าปกติผมเล่น ศูนย์จุดสองห้า ใช่ไหม เออ ผมก็อาจจะใส่สัก ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้า
เออ
อะไรประมาณนี้
อ๋อได้จัดไป
เอ อ
อ๋อ คิดว่าอาจารย์จะใส่สักสิบล็อต
โอ้ โอ้ ไม่มี
โอ
ไม่มี
้ย
ไม่มี เรา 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 เราเล่น play safe พี่ เราเล่น play safe
เราพอเพียง
เออ เราเล่น play safe
เราเอาแค่ค่ากับข้าว
ค่ากับข้าว
จริง
ค่ากับข้าววันละหมื่น
หนึ่งหกเก้า
แน่ ค่ากับข้าววันละหมื่น
โอ้โห กินชาบูที่เหลือไปเก็บไว้ไหน
เออ
หนึ่งหกเก้าสามกับหนึ่งหกเก้าหกเนาะ
ครับผมหนึ่งหกอ่าตีว่าหนึ่งหกเก้าตีมองว่าหนึ่งหกเก้าสามแล้วกันพี่หนึ่งหกเก้าสามก็คือโซนโซน
โอเค ได้
key key bullish ของ time frame หนึ่งชั่วโมงชุดนี้
ตัวนี้อันเนี้ยต้อ่งสู้
อา ใช่สู้คือยังไงก็สู้ยังไงก็เด้งสู้แน่ๆยังไงก็เด้งสู้แน่ๆทีนี้ในในในมุมของการอันนี้คือคือมุมของการมองลงนะ
หนึ่งหนึ่งหกแปดถึงยังสู้กันมาแล้ว
อืมคือ
แม่งลากลงไป
มัน มันมันมีข้อสังเกตตรงนี้นิดนึงนะมันมีข้อสังเกตตรงนี้นิดนึงนี่นะตรงคือหน้าหน้าหน้าตรงนี้เลยเนี่ยตรงเนี้ยมันมี
นั่นแหละ
price pattern คือ W แต่ถามว่าเฮ้ย
เออ
W ชุดนี้เนี่ยมันมีโอกาสโดนเคลียร์ไหมเฮ้ยโอกาสโดนเคลียร์สูงโอกาสโดนเคลียร์เคลียร์สูงเพราะอะไรอ่ะมองอย่างนี้ key bearish ของมันคือตรงไหนคือแท่ง evening star ตรงนี้เห็นไหมนี่
ค่ะ
evening star เอาตรงที่ body เลย body อยู่ไหน body อยู่นี่คือตรงนี้นี่
โอเค
อืม
อ้าว
มัน
อ่า
test ไปแล้วนี่
ใช่นั่นแหละก็คือ
อ้าว
นั่นก็คือจุดจุดอะไรฮะนั่นคือจุด
หัวห้า
sell อ่านั่นคือจุด sell อ่าแล้วก็อะไรฮะแล้วก็เอ่อเอาเอาแท่งก่อนหน้าครึ่งหนึ่งของแท่งแดงก่อนหน้านี่
อืม
นี่แท่งนี้อ่าก็มองอยู่ที่โซน sell ก็คืออยู่ที่ประมาณสองสี่ถึงสองหกก็คือโอเคละมันมันลงมันวิ่งขึ้นมาทดสอบแล้วถูกไหมมันวิ่งขึ้นมาทดสอบแล้วแต่ณณตอนนี้คือมันยังไม่มันยังไม่เอาลงณตอนนี้มันยังไม่เอาลงถ้าคนจะเล่นหน้า sell ก็คือเล่นแถวๆโซนตรงนี้นี่แหละก็คือปึ๊กแล้วก็ sell เลยถามว่าตรงเนี้ยเราจะเลิกเมื่อไหร่จริงๆเบรกตรงนี้เลิกได้เลยเนี่ยเนี่ยเบรกแท่งนี้เนี่ยเลิกได้เลยเพราะอะไรเพราะตรงเนี้ยมันกินมันกิน
อืม
supply ชุดนี้ไปแล้วนะฮะชุดเนี้ยมันกิน supply ชุดนี้ไปแล้วคือถ้าเบรกตรงนี้ปุ๊บมันวิ่งได้เลยเนี่ยวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นตรงนี้ได้เลยอ่าแล้วก็มองว่า
โอเค อืม
มองว่าถ้ามัน break out ขึ้นไปปุ๊บก็นู่นแหละไปที่เท่าไหร่ฮะห้าศูนย์ห้าสอง
ห้า ห้าศูนย์ห้าศูนย์
อ่าห้าศูนย์ห้าสองแล้วก็อาจจะขึ้นไปเล่นอะไรฮะขึ้นไปเล่น อาร์ เอส ไอ overbought สักเที่ยวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้จะกลายเป็นอะไรฮะ Sto ลากเลื้อยอ่า Sto ลากเลื้อยเพราะนั้นสังเกตตรงนี้ให้ดีนะสังเกตตรงนี้ให้ดีนะตรงตรงสองสี่สองหกตรงนี้แหละถ้าเขามีการยืนยืนได้แล้วก็ลองดูนะบางทีมันอาจจะวิ่งเป็นเทรนด์อ่าโดยที่เราใช้อ่าตัว อี เอ็ม เอ ในการประเมินซึ่งตอนนี้เห็นไหมมันเริ่มจะอะไรฮะมันเริ่มจะแม่ง
จุ๊บกันนะดิ
มันจะเป็นมังกรสยายปีกแล้วใน time frame หนึ่งชั่วโมง
ก็ใช่ดิมันจุ๊บกันแล้วอ่ะ
อืมเออส่วนตัวก็เลยมองคือถ้าย่อก็คือเป็นการย่อใน time frame ย่อยมากกว่าก็คือเป็น time frame นี้เนี่ยย่อย่อนี้อันนี้คือ low นะอันนี้คือ
หนึ่ง โอเค
low อันนี้อันนี้คือคือ low นะนี่คือ low อันนี้คือไม่ใช่ new low นะอ่ะมันจะเป็นการย่อชุดนี้ฟืดฟืดฟืดอย่างนี้แล้วก็ย่อหัว
อ่ะ
พี พี
เออ
ปักตรงนี้
นั่นแหละ
แล้วก็วิ่งเออ
หนึ่งเจ็ดสองศูนย์
อ่าฮะมองมองเป็นโซน Public Participation ไปคือแต่ว่าถ้าย่อลงมาถ้าย่อลงมากินอาณาเขตของของ ของหัวหนึ่งตรงนี้นะถ้าย่อลงมากินอาณาเขตของหัวหนึ่งก็คือมองมองแค่ตรงนี้แหละ
ในยุ่งนี้
อ่าเนี่ย ก็มองมองมองวิ่งมองวิ่งขึ้นไป อ่ะแผน
หนึ่งสี่หนึ่งหกสองศูนย์
อือฮึแผนแผนแผนวันนี้ก็เลยมองมองมองประมาณนี้ว่าเฮ้ย ถ้าจะเล่นหน้า buy ถ้าจะเล่นหน้า buy เอ๊ะคืนนี้นะ
อืม
ตัวเลขที่จะประกาศเนี่ยประกาศตีหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่
อ่า คือเทรดก่อนตีหนึ่งนะ <laughs> ไม่งั้นถ้าพี่ไปเทรดในช่วงใกล้ๆตีหนึ่งอ่ะ กราฟมันจะสวิง สวิงแรงแล้วก็พี่จะไม่ได้นอน
อืม ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ตื่นสายได้
เออ <laughs> เออ
<laughs>
อาจจะเทรดตอนช่วงเอออาจจะเทรดตอนช่วงพายุสงบไปแล้วเออเทรดตอนช่วงพายุสงบไปแล้วดีกว่า
พรุ่งนี้วัน แกคิว
อ่ะก็มอง อ่ามองมองว่าเดี๋ยวจะเจอขาย่อจากชุดตรงนี้ก่อนแหละ ลงมาหนึ่งเที่ยวประมาณอาจจะย่อมาแถวๆนี้หรือย่อลึกได้สุดเลยก็คือแถวๆหนึ่งสี่หนึ่งหกอ่าเพื่อเพื่อขึ้นต่อ อ่าส่วนแผนนะนี่คือแผนนะถ้าย่อลงมาตรงนี้อ่าโอเคเราเก็บได้ขึ้นแล้วก็เล่นหน้าขึ้นโดยใช้ low ตรงนี้ stop low ตรงนี้ stop ใช้หนึ่งสี่ stop เพื่อลงมาหาเป้า
ว่า
target โซนล่างเพราะมีโอกาสเพราะว่าถ้ามันหลุดถ้ามันหลุดถ้ามันหลุดตรงนี้คือโอเคมันลงมาได้เลยแล้วอาจจะลงมา
อืม ใช่
ฟืด ฟืดมาถึงตรงนี้ได้เลย เก้าสาม อ่า อ่าอันนี้คือแผนแผนมองลงนะแผนมองลงส่วนแผนมอง
เก้าเก้า
อ่ะส่วนส่วนส่วนแผนมองขึ้นก็คืออันนี้นี่ก็คือย่อขึ้นไปข้างบนก็คือตรงนี้แผนมองลงก็คือรอ sell ตรงนี้ sell ตรงนี้ แต่ถามว่าไอ้ไอ้กะในขณะที่เราจะ sell โซนนี้เนี่ย ดูด้วยนะว่ามันยืนได้ไหมถ้ามันยืนได้นี่คือไม่ sell แล้วนะ หรือถ้าเห็นถ้าเห็นการปักยิงมาแท่งแรกโอเคหนีก่อนเลยนะ
ใช่
ถ้ายิงปั้งแท่งแรกนี่คือเดี๋ยวแท่งถัดมามันจะตามมา อ่าแล้วก็ให้รู้ให้รู้ไว้เลยว่า
อืม ขอโทษนะอาจารย์
อือฮึ
ถามนิดนึงถ้าจะบายแนวรับคือหัวพีพีมันเท่าไหร่
อ่าแถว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 หนึ่งหนึ่งแปด
สมมุติจะบายเล่นบาย
หนึ่งแปดถึงสองศูนย์ อ่าฮะหนึ่งแปดถึงสองศูนย์
หนึ่งแปดหนึ่งสองศูนย์
อ่ะเดี๋ยวมาดูใน time frame ย่อยอ่ะ time frame สามสิบนาที
อ๋อโอเคจะเห็นชัดกว่านี้
เห็นไหมสาม สามสิบนาทีเนี่ยมันเห็นเห็นแล้ว cycle ของมันนี่เห็นไหม นี่ฟึด ฟึดฟึดนี่เห็นไหม เนี่ยแล้วก็เบรกตรงนี้ก็คืออ่าแล้วก็กำลังทำวิ่งอาร์
นาน อืมพอดี
เอส ไอขึ้นมาด้วย อ่ากำลังวิ่ง อาร์ เอสไอ
ใช่
ขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นถ้ามันเล่นเป็น อาร์ เอส ไอ overbought นี่คือโอ้โหมีโอกาสที่มันจะเล่นขา C หรือไม่ก็เล่น wave สามสูงเลย ถูกไหม อ่าขา C ยังไงขา C ก็คือ
อืม
A
จารย์แต่ อาร์ เอส ไอ มันจิ้มไปแล้วหรือยังอ่ะ
เอ่อ ขอดูหน่อย
ถ้ามันจิ้มแล้วมันคือ มันคือมันเป็น bear นะ
อ่าจิ้ม จิ้ม จิ้มแล้วพี่ จิ้มแล้วแล้วก็เป็นไอซ์ใส่ overbought ไม่ผ่าน
อ่ามันก็เป็น bear ดิ
high อาจจะมองเป็น time frame สาม
อืม
อาจจะมองเป็น time frame สามสิบนาที ลงมาเล่น oversold สักเที่ยวหนึ่งก่อนพี่
อืมสโตนะ
อ่า ใช่ใช่รอบ sto
สโตนะ
ใช่อาจจะเล่นรอบ sto oversold ลงมาก่อนหนึ่งเที่ยว ตาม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  cycle นี้เนี่ยเฟิร์สเฟิร์สอ่ะเนี่ยลองมาวัดลองมาวัดเป้านี้ก่อน
อ๋อ รู้เรื่อง
ว่าไอ้เป้านี้เนี่ย มันขึ้นมาถึง target หรือยัง
ถึงยัง
อ่าดูนะ ยังนะ เห็นไหม
สองเจ็ด
เป้าอยู่ประมาณสองเจ็ดโดยประมาณเกือบเกือบสองเจ็ดเพราะฉะนั้นถ้า
มันไป sell ได้ว่าสองเจ็ด
เออโอ้โหนี่พี่เอื้อมแจ๋วแจ๋วเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่คนใช้นะแจ๋ว
อืม
คือแจ๋วแจ๋วจริง ๆ
อืม
<laughs> มองว่าเดี๋ยวมันจะมาอย่างนี้แหละ นี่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  แล้วมันจะเป็นหัวอะไรฮะ หัว พี พี โซนนี้
เท่าไหร่อ่ะอาจารย์หนึ่งแปด
เออ หนึ่งแปดพี่อ่าหนึ่งแปดถึงหนึ่งเก้าแล้วกันโซนนี้หนึ่งแปดถึงหนึ่งเก้าโซนนี้
เป็นสามสิบละ
อือฮึแล้วก็สาม
แล้วพอมัน oversold เราก็ buy ขึ้นไป
อ่าสามสิบคืออยากให้อยากให้ดู time frame ย่อยนิดนึง อาจจะเป็นสิบห้านาที หรือห้านาทีก็ได้ หรือห้านาทีก็ได้ ถ้ามันย่อลงมาเป็นอาจจะเห็น hidden อาจจะเห็น hidden ของชุดตรงนี้
อืม
เนี่ย ถ้ามันยังฟืดมาอย่างเงี้ย เออ เนี่ย แล้วก็มันมาแค่ตรงเนี้ย โอเค จัดไปเลยหนึ่งเที่ยวว่าไงอย่างงี้เดี๋ยวมันวิ่งขึ้นข้างบนแน่อันนั้น
แสดงว่าจะมองลงก่อนใช่ไหม
อ่ะฮะ ลงก่อน
หรือว่าขึ้นก่อน
ลง ลง ลงตาม cycle นี้เลย ลงตาม cycle นี้เลยก็คือสามสิบนาทีใช่ไหม
โอเค
กว่ากว่า กว่าตลาดอเมริกาจะเปิดก็สองทุ่มครึ่ง อีกกี่ชั่วโมงอ่ะ
ครับ
อีกสามชั่วโมง อีกสามชั่วโมงเนี่ยก็คือหกแท่งเทียน โอกาสที่มันจะย่อลงมาฟึกฟึกฟึกโอเค มี โอเค ได้อยู่พี่ น่าจะมา ถ้ามันย่อคือเล่นตามแผนนั่นแหละว่าเออเนี่ย ถ้ามันมาโซนตรงเนี้ยประมาณหนึ่งสี่ถึงหนึ่งหกอ่า หรือ หรือถ้าวกกลับไปแถวๆหนึ่งแปดโอเค เก็บไปได้เลย เก็บไปได้เลย เพื่อเล่น new high new high ถามว่า new high ไป new high ประมาณเท่าไหร่ก็คือมองมองโซนตรงนี้แหละ แล้วก็จะมีมันจะมีเป้าขึ้นอีกชุดหนึ่งก็คือ มันจะกลายเป็นชุดชุดชุดเนี้ยมันจะมีเป้าขึ้นอีกชุดหนึ่งคือถ้ามันลงมาถึงโซนแถวๆสักหนึ่งหกนะ
สองเจ็ด
อ่า มันจะมีโซนร้อยร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดของมันก็คือโซนตรงนี้
ครับ
นี่เห็นไหมมันจะมีเป้า cluster กันอยู่ประมาณสองร้อยเปอร์เซ็นต์กับร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดก็คือแถวๆสักสามศูนย์อ่ามองมองสักประมาณสามศูนย์
แนวจานต่อให้ลูก
แล้วก็เนี่ยแล้วก็
แนวจานต่อเนี่ยตรงนี้
ใช่แล้วก็แนวแล้วก็แนวสามศูนย์ตรงนี้เนี่ยมันคือแนว key bearish ของ time frame หนึ่งชั่วโมงของชุดนี้ด้วยอ่าก็คือ
ครับ
ปั๊บอาจจะย่อชนชนตรงนี้จริงใช่ไหมแล้วก็มันจะย่อแต่ย่อเนี่ยอาจจะเป็นจึ๊กจึ๊กจึ๊กแป๊บหนึ่งแต่การย่อของมันอ่ะสี่ห้าเหรียญอาจจะมีนะปึ้งแล้ว
อืม
มาแค่หัว
อืม
ก็อะไรฮะ
พี พี แล้วก็เด้ง
แล้วก็เด้งต่อเออประมาณนั้น
อืม
อ่าโอเคนะ
มองว่าเป็นกรอบ
อ่าได้ไอเดียหมดแล้วนะได้ไอเดียหมดแล้วนะเฮ้ยสามสิบนาทีสวยงามสวยงามมากเลยพี่สามสิบนาทีสวยงามมาก
ได้